เมื่อน้องเปลี่ยนใจให้ใครไม่รู้ ทิ้งให้พี่อยู่ อย่างคนที่ใจสลาย ไม่กล้ามองใคร รู้ไหมพี่นี้อับอาย เจ็บปวดแทบตาย ฟูมฟายเสียจนเป็นไข้ เมื่อน้องเปลี่ยนไปไม่ใช่ไม่เห็น ทำใจยากเย็น ขอเป็นเหมือนเดิมได้ไหม อยากอยู่ด้วยกัน ทุกวันเจ้าคือแรงใจ แต่สายเกินไป เมื่อใจเจ้าให้กับเขา เมื่อน้องเทใจให้เขาไปหมด พี่แสนรันทด เพราะอดเจอเธอเหมือนเก่า อาการขาดรัก ยากนักที่จะบรรเทา วันคืนแสนเศร้า รอเจ้าอยู่อย่างเดียวได้ คงต้องทำใจเพื่อให้คลายโศก เมื่ออยู่บนโลก เรื่องโชคมีดีและร้าย คนรักของเรา ถูกเขาเข้ามาแย่งไป ทางออกสุดท้าย ทำได้คือรอ เหมือน เดิม